สวัสดีค่ะ วันแห่งความรักทั้งทีนะคะ ต้องเอาใจคนที่เรารักนะคะ ด้วยเมนูสุดพิเศษกันค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าที่ทำจากหม้อหุงข้าว HD 4528 แล้วก็พิซซ่าสื่อรักรูปหัวใจจากหม้อทอดไร้น้ำมัน HD 9860 กันนะคะ เมนูแรกที่เราจะทำคือสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ ส่วนผสมนะคะ สปาเกตตี้นะคะที่ลวกแล้วค่ะ ใช้เวลาประมาณ 4 นาทีค่ะ แฮมค่ะ ไข่ไก่ ไข่แดงนะคะ ครีมสดค่ะ พาร์เมซานชีสนะคะ น้ำมันมะกอกค่ะ พาสลีย์นะคะ แล้วก็ดอกไม้สำหรับตกแต่งนะคะ ค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ ออริกาโนค่ะ แล้วก็ พริกไทยดำนะคะ ก่อนอื่นเรามาเลือกเมนูกันก่อนค่ะ ค่ะ เมนูของหม้อหุงข้าวเนี่ยค่ะ ก็จะมีให้ 10 เมนูนะคะ เลือก steam นะคะ ก็ใช้สำหรับ ทอดผัดนะคะ กดสตาร์ทค่ะ ค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เล็กน้อยค่ะ ผัดแฮมก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนได้ที่นะคะ แล้วก็ใส่ครีมสดลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยพาเมซานชีสนะคะ ค่ะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ของเรานะคะ ใส่ไข่แดงลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ที่เหลือก็ตกแต่งนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะค่ะเรียบร้อยค่ะ สำหรับสปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ในวันแห่งความรักนี้ค่ะ ค่ะ เรามาทำอีกเมนูกันเลยค่ะ นั่นก็คือพิซซ่ารูปหัวใจส่วนผสมจะมีอะไรบ้างเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ แป้งพิซซ่าตัดเป็นรูปหัวใจค่ะ มะเขือเทศค่ะ สับปะรดค่ะ แฮมตัดเป็นรูปหัวใจนะคะ มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ซอสพิซซ่าค่ะ แล้วก็พาสลีย์สำหรับตกแต่งนะคะ แล้วก็มีพริกไทยดำ ออริกาโนค่ะ ขั้นตอนแรกนำแป้งพิซซ่าที่ตัดเป็นรูปหัวใจนะคะ มาทา ซอสพิซซ่าค่ะ ตกแต่งด้วยสับปะรดค่ะ มะเขือเทศ แล้วก็แฮม โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ถ้าใครชอบเยอะก็โรยเยอะๆเลยนะคะ พริกไทยนิดหน่อยค่ะ หน้าตาก่อนเข้าหม้อทอดก็จะประมาณนี้นะคะ เอาวางในหม้อทอดได้เลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาตั้งอุณหภูมินะคะ ไปที่ 180 องศา ใช้เวลา 5 นาทีนะคะ กดปุ่มตรงกลางนะคะ เพื่อเริ่มการทำงานค่ะ
ในเวลาต่อมา
เสร็จเรียบร้อยค่ะ พิซซ่ารูปหัวใจนะคะ นี่ค่ะ น่าทานใช่ไหมคะสำหรับเมนูต้อนรับเทศกาลแห่งความรักค่ะทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่มีหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็หม้อหุงข้าว Philips นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ